สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact ใน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ คลิปนี้จะอัดแต่ Day one เลย แล้วก็จะมาพูดเกี่ยวกับอัปเดตครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ คือจริงๆผมเล่นไปก่อนหน้านี้แล้วแหละ แต่ว่าผมอยากจะทำแบบใหม่แล้วกัน ก็คือมายืนบอกทุกคนนี่แหละว่ามันมีอะไรใหม่บ้าง บอกแค่ว่าใหม่นะ ส่วนไอ ตก <laughs> อะไรที่มันแบบ ปรับปรุงหรืออะไรอันนี้ผมก็จะละไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปอ่านหรือไปตามเอาเอง แต่ว่าส่วนตัวผมก็จะบอกแค่ประมาณว่าอะไรมันอัปเดตมาใหม่บ้าง อาจจะไม่ครบและอาจจะไม่ถูกต้องอันนี้ขออภัย แต่ว่าบอกเท่าที่หามาจากวิกิแบบสดๆเมื่อกี้เลยแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยคือตัวละครห้าดาวหินใหม่นะครับ ชิโรเนนก็อย่างที่รู้กันนะครับ เปิด เปิดมาก็นี่ประมาณนี้ แล้วก็เห็นสี่ดาวแต่ตัวก็เอ่อหลายคนก็อาจจะผิดหวังนะครับ เพราะว่าเออเป็นสี่ดาวที่ไม่ค่อยจะได้ใช้กันเท่าไหร่ แต่ว่า เอ่ออย่างโดริเนี่ยผมก็ ใช้อยู่นะครับ แต่ว่าอีกสองตัวนี้ผมก็ไม่ได้ใช้ แต่ผมก็ไม่ได้มายอะไรนะ แต่เผอิญว่าก่อนหน้านี้ผมไปส่งกาชามาแล้วแหละ แล้วก็เอ่อหลุด rate ได้เป็นตัวของจีนแทนนะครับ แล้วก็โดริมาบ่อยมาก ไม่รู้ไม่รู้ทำไมนะครับ จีนก็ตอนนี้ก็ปลดล็อกเป็น ซี สี่ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมมีการันตีแล้วนะครับ แต่ถามว่าผมจะสุ่มต่อไหมก็อาจจะสุ่มหรืออาจจะไม่นะครับ เพราะว่าจาก เพชรทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็อาจจะบวกลบนิดหน่อยกับเอ่อลูกแก้วที่มีอยู่ประมาณ สิบ หรือ ยี่สิบ อันนะครับ ก็ ทำให้ <laughs> ตอนนี้มันเหลืออยู่ประมาณ หมื่นหกพัน หรือใกล้จะ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ แต่ว่าผมจะไม่สุ่มไปมากกว่านี้แล้วจะสุ่มแค่นี้ก็พอนะครับ แค่รู้ว่ามันหลุดเลยก็อ่ะพอแล้วแหละ ถึงแม้ว่าตัวละครเธอจะเอ่อเป็น เป็นตัวละครที่ผมก็ จริงๆก็อยากได้ทุกตัวนะ นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร หักห้ามใจเอาไว้นะครับ แล้วก็โดยทรงแล้วน่าจะเป็นตัวละครที่เอ่อเน้น support นะครับ ไม่ไม่ได้อาจจะไม่ได้เน้นในการโจมตีจาก damage ของตัวเองมากสักเท่าไหร่ อันนี้เท่าที่ผม ไปไปลองได้เล่นมาแล้วก็เดาๆเอานะ เพราะว่ามันมีเรื่องกับการฟื้นฟูพลังชีวิต แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีหรืออะไรประมาณนั้น นะครับ ตามท่าที่สอดคล้องกันอยู่นะครับ ส่วนชิโอริก็แน่นอนครับจมก็สาย ดี พี เอส นะสำหรับผมก็ถือว่าเป็นตัว ดี พี เอส ที่ ที่โอเคในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเล่นคู่กับตัวท่านเห็นด้วยก็จะดีมากมากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นจงหลีหรือว่านิงกวงก็ตามแต่นะครับ ซึ่ง phase แรกก็จะเป็นนี่แหละครับ ชิโรเนนตัวละครห้าดาวธาตุหินใหม่ แล้วก็ชิโอริธาตุหินเหมือนกันนะครับ ซึ่งเปิดตัวมาที่ฟอนเทนนั่นแหละ ส่วน phase สองจะเป็นอาฮิดะแล้วก็หูเต่านะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทั้งสี่ตัวนี้ก็มาพร้อมกับอาวุธประจำตัว ทั้งหมดนะครับ แล้วก็อาวุธใหม่สี่เอ่อทั้งหมดสี่ชิ้น ใช่ทั้งหมดสี่ชิ้นแหละ เพราะว่ามันจะมีห้าดาวหนึ่งชิ้นก็คือของตัวละครชิโรเนนอ่าก็คือดาบใหม่อะไร แล้วก็ตัวเอ่อดาบสี่ดาวสามชิ้น ซึ่งจะได้จากการสุ่มอย่างเดียวนะครับ quest เทพเจ้าเพิ่มมาอีกสองบทนะครับ แล้วก็ถ้าเล่น ทันเวลาก็จะได้เพชรพิเศษไปด้วย แล้วก็มี quest ในเรื่องพงศาวดารชนเผ่าหินนะครับ ก็ของคนนี้แหละ มีอีเวนต์ใหม่ใน Game ห้า อีเวนต์ครับ ซึ่งตอนนี้อาจอาจจะยังไม่มี นะครับ ก็จะก็จะมีอีเวนต์หนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับนาฮิดะซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นอีเวนต์ใหญ่นะครับ ซึ่งหลังจากทำเสร็จแล้วคุณก็จะได้ตัวละครแคนดัสไปฟรีๆหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งก็คืออยู่อยู่หน้าตู้กาชาเมื่อกี้นี้เหมือนกันแหละครับ นี่ตัวนี้เลย ถ้าสมมติผมทำอีเวนต์นั้นเสร็จผมก็ได้ ซี ห้า แล้ว อือฮึแต่ถามว่าได้ปั้นหรือได้ใช้ไหมก็อาจจะยังไม่ได้ปั้นขนาดนั้นครับ แล้วก็จะมีอีกอีกอีเวนต์หนึ่งที่ถ้าทำ ถ้าเอ่อน่าจะเป็นอีเวนต์ส่งของให้รีเวนครับ เป็นอีเวนต์เรียบง่าย ใครเล่นมานานก็คงจะเข้าใจว่าเป็นอีเวนต์อะไรครับ ก็คือถ้าใครเล่นมานานด้วย แล้วก็คุณจะได้ประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือ แค่ไปส่งของให้เขาอะแล้วก็คุณก็รับเพชรเลยชิวๆครับ เผลอๆผู้เล่นใหม่ก็อาจจะเป็นก็อาจจะชิลเหมือนกันครับ เพราะว่าสำหรับผมมันไม่ใช่อีเวนต์ยากอะไรแค่ส่งของตามที่เขาต้องการ และเป็นของที่ หาได้ไม่ยากนะครับ เอาบอกตรง มันมันแทบจะแค่ว่าส่งของแล้วไปเอาเพชร แล้วก็คุยกับนายรีเวนแค่นั้นเอง มี monster ใหม่สองตัวนะครับ ก็คือ เอ่อบอสใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี มอนอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งน่าจะโผล่ใน quest เทพเจ้านะครับ เพราะผมยังก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน แล้วก็แผนที่ไม่ได้มีอะไรอัปเดตนะครับ ก็ยังเหมือนเดิม แล้วเห็นว่ามอนตัวใหม่เนี่ยมันจะสีม่วงแล้วก็เหมือนจะมีเอฟเฟกต์พิเศษที่สามารถเอ่อแปลงร่างหรือว่าสิง พวกคอนเทชูหรือว่ามอนตัวตัวอื่นได้ด้วยนะครับ อันนี้ ไม่แน่ใจเพราะเพราะยังไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไปศึกษาหาข้อมูลว่าเอ่อมัน
ついてこいなんて言ってないよ。
mechanic มันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ส่วนถามว่าไอ้บอสตัวใหม่นี่ลงไปตรงไหนก็
天へと前。
ถ้าว้ามาตรงนี้คุณจะเห็นช่องว่างเอ่อนี่ประมาณตรงนี้เลย นะครับ ลงไปแล้วก็คือไม่ต้องทำ quest นะครับ แค่ลงไปแล้วก็ไปเปิดจุด teleport แค่นั้นแหละ ก็เป็นพื้นที่ใหม่เลยนะครับ อ่ะไหนๆก็ไหนๆพูดถึงบอส เรามาจัดการกันหน่อยแล้วกันครับ แต่ผมแนะนำนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะฆ่ามันให้เร็วๆเนี่ย ก็แนะนำให้ใช้ตัวละครที่มาจากตัว เอ่อเมืองไฟหรือว่านัตแลนด์มากกว่านะครับ หลังจากใช้ก็อาอาจจะมีเอฟเฟกต์พิเศษกับ
ここにあり。
บอสตัวนี้นะครับ ที่อาจจะทำให้เราจัดการกับมันได้ง่ายขึ้น
先陣。
แต่สาเหตุที่ผมไม่ใช้เพราะว่าเอ่อผมไม่มีตัวละครนั้นที่ปั้นเสร็จแล้วสักตัวหนึ่งนะครับ
一応目を覆えば根こそぎにしてあげる。よっ。裁きの怒り。
天道万象。
覚えたわよ。
見えないだろ。よっ。
難攻不落。
แล้วคือมันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษเฉพาะตอนที่เราใช้ตัวละครนั้นเท่านั้นครับ ช่วงที่มีเอ่อวิญญาณราตรีปะทุอะไรก็ว่ากันไปนั่นแหละ
花と酒。
แล้วก็ Game Game การ์ดใหม่นะครับ Game การ์ดจริงๆก็ จริงๆผมไม่อยากจะลงลึกขนาดขนาดนี้นะ แต่ว่าเอาไหนๆก็ไหนๆพูดเลยแล้วกัน Game การ์ดอัปเดตการ์ดชิโอริสาวนักเต้นธาตุไม้จากซูเมรุนะครับ ก็คือเป็นเป็นมอนนะ แล้วก็อาบิไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็มอนเหมือนกัน
旅はいつか終わりを迎える。
พร้อมกับ การ์ด action หรือ action card อีกหกหรือเจ็ดใบนะครับ
慌てる必要はない。
ซึ่ง ใครใครที่เล่นการ์ด ที ซี จี ประจำก็คงจะเอ่อตื่นเต้นหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ผมก็ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยได้ <laughs> ได้เล่นเท่าไหร่หรอกการ์ด ที ซี จี เนี่ย มีเมนูอาหารใหม่มาสองรายการเพิ่มรางวัลความสำเร็จใหม่ใน ในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับ คิดว่านะ มันไม่ไม่มีหมวดหมวดใหม่นะครับ จะมีแค่อาชีพใหม่ในนี้ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติครับสำหรับการ อัปเดตแพทใหม่นะครับ แล้วก็ name card ใหม่สองอันจาก บี พี หรือก็คือ Battle Pass แล้วก็จากตัวละครตัวใหม่นะครับ อย่างอ่าชิชิชิโรเนนเออเอาสิพี่ขอไปนะ แล้วก็ลงละครอัปเดตครับ ใช้ไฟไฟฟ้าแล้วก็ไม้ครับ มีคลี่ด้วยอย่างนี้ดีกว่า <laughs> แล้วก็เอฟเฟกต์วิ่งนะครับ อัปเดตของปูจงหลีแล้วก็เคอร์ชิงแล้วนะครับอ๋อสองตัวนี้มาพร้อมกันซะด้วยนะ เอฟเฟกต์วิ่งก็นี่ประมาณนี้ ของจงหลีส่วนเคอร์ชิงเนี่ย ไหนดูซิ อ๋อประมาณนี้มีดอกไม้ด้วย ว้าว สวยมาก ครับ
次はどこに行くんだ？
แล้วก็ Abyss Update นะครับ บอกเลยว่าโบนัสหินมาแน่ๆเพราะว่า
イーユへの名所を巡りたいなら。
มีตัวละครหินใหม่มาก็ มันมันก็ต้องสอดสอดคล้องกับ Abyss อยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดต แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ ก็ ไม่สิสองเรื่องแล้วกัน ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูแบบคลิปที่ว่าผมเข้าเพิ่งเข้าเกมมาสดๆแล้วก็ทำนู่นทำนี่ ซึ่งมันไม่นานมากนะ แต่ว่าเอ่อเดี๋ยวผมจะลงลงเป็นอีกคลิป แต่ว่าอาจจะตั้งเป็นเอ่อไม่เป็นสาธารณะให้คุณกดคลิกเข้าไปดูกันเองแล้วกันครับ แต่ว่าถ้าคลิปที่ลงหลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ อืมแบบสรุปทั้งหมดเลยดีกว่าครับ แล้วก็อีกเรื่องนึง คือเทพเจ้าที่อัปเดตมาใหม่ผมจะเล่นเหมือนเดิม แต่ว่าเวลาอัพอัพโหลดลงเนี่ยคือผมจะ ตั้งค่าไว้ว่าผมจะ อัดใน ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พี หกสิบ เอฟ พี เอส แล้วจะไม่มีเสียงผมพูดแม้แต่คำเดียวนะครับ ก็คือจะมีแต่เสียงเกมล้วนๆ เอ่อเพื่อถามว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้ คือมันง่ายต่อการอัปโหลดมากกว่า และอีกอย่างหนึ่งคือ quest เทพเจ้ามันมี
花と酒を手 に景色を堪能しようとしたが、
voice over ให้อยู่แล้ว สิ่งที่ผมสามารถพูดแทรกไปได้ก็คือ
あの頃とはもう違う。
อาจมีแค่ความรู้สึกการอ่าน choice หรือว่าการแบบ
悠々とまた。
เอ่อ สรุปหรือว่าอ่านอ่านรายละเอียดอะไรต่างๆนานาซึ่งเอ่อ ซึ่ง <laughs> เอาจริงๆผมจะใส่ไปก็ได้แหละแต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้จะไม่ ไม่ทำอย่างนั้นแล้วกันเพราะว่าเวลาค่อนข้างกระชั้นชิดแล้วผมมีเวลาทำน้อยนะครับแค่กว่าจะตัดต่ออะไรเสร็จกว่าจะ export อีกมันมันยาวนะครับผมบอกเลยว่ามันยาวมาก ก็ประมาณนี้แหละคือคุยได้พระเจ้าเล่นแน่นอนแต่ว่าจะไม่มีเสียงผมพูดสักคำเดียวซึ่งก็น่าอาจจะเป็นข้อดีมากกว่ามั้งอืมหรืออาจจะเป็นข้อเสียสำหรับบางคนอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่สำหรับผมก็ถือว่าด้วยด้วยเวลาที่ฉันกระชั้นชิดแบบนี้ก็ต้องทำแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมผมไม่สุ่มกาชาแล้วเพราะว่าเอ่อหลุด rate ไปแล้วนะครับ <laughs> เมื่อไหร่ก็ตามที่หลุด rate แล้วแล้วคือกาชารอบนี้ผม สุ่มไปเยอะมากนะแล้วก็ออกดูริบ่อยมากด้วยนะครับ แต่ก็นั่นแหละพอมาหลุด rate แล้วก็อืมก็ไม่อยากจะสุ่มต่อแล้วจริงๆเพชรก็ยังไม่หมดมันยังเหลืออยู่แต่ว่าอ่าเก็บไว้ให้ตัวละครใน
旅はいつか終わりを迎える。
patch หน้าๆหรือว่าเก็บให้เทพไฟเลยแล้วกัน
慌てる必要はない。
ขอบคุณทุกคนที่รับชมอีกครั้งนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ